ครับวันนี้เราอยู่ที่ทะเลนะครับ
ที่ไหน
ที่ เขากะโหลก
อ่าไปดูวิวกั
ไป
น
<laughs>
ยังไม่ตาย
นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ครับเด็กๆ
มันแค่แกล้ง
ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่ เด็กๆมาโชว์ขุดปูกันนะครับ
เฮ้ยมีมีหายใจมีหายใจ
ตายหรือเปล่า ไหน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 
มีเมื่อกี้มีฟอง
มันมุดไปแล้วเปล่า
ฟองหายใจ
อยู่ในกองดินนั่นเปล่า
ไม่มี
ไงแค่ว่าท่วมปู
อ่า
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ดูมันหายใจ
ใช่เปล่า
หายใจหายใจ หายใจมันหายใจ หายใจอยู่
ใช่เปล่า ขุดขึ้นมาเจองูทำไง <laughs> นางสาวนิต้าทำอะไรจ๊ะ สาวน้อยสาวน้อยของแม่
หาปู
ทำอะไรจ๊ะ โอ้โหจะเจอกันหรือเปล่าวันนี้ภารกิจหาปูของเราจะได้กันหรือเปล่า ครับอะไรครับ ปูเหรอครับ ไหน
มันตายแล้วครับ
มันตายแล้วถึงว่าทำไมถึงกล้าจับมันตายแล้วนี่เองไหนขอดูใกล้ๆหน่อย ว้าว
ปูมันตายเพราะว่าอะไรจะไม่รู้
<laughs> ถึงเวลาตายมั้งพี่โตจับได้หรือเปล่า จับปูได้หรือเปล่า
ได้แล้วแต่ว่าตาย
เหนียว งั้นเขาเรียกเขาไม่เรียกว่าจับมั้งครับ
อุ้ยตัวใหญ่แต่ตายเหมือนกัน
<laughs> เด็กวิ่งมาใหญ่แล้ว
ดูดิครับ
เฮ้ยเฮ้ยไหน
อันนี้ตัวโคตรใหญ่แต่ว่าตายแล้ว
ตายแล้วไหนไหนไหนพระเจ้า
ว้าวนางสาวนิต้าวันนี้สวยจังเลย
ตัวโคตรใหญ่เลย
โหตัวโคตรใหญ่เลย